กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกัน แล้วก็ใครจะร่วมเป็นผู้โชคดีกันวันนี้ยังเหลืออีกสี่ท่านนะคะได้รับพระพุทธชินราชนะคะซึ่งเราได้รับมาจากที่วัดบ้านดงด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมที่อยากจะเข้าร่วมพิธีกันนะคะวันที่
ใช่ครับ
ห้า ธันวาคมค่ะ เก้าเก้าเก้า มหากุศลรวยปาฏิหาริย์นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะคะยังรับกันอยู่นะซึ่งในครั้งนั้นเราก็จะมีการมีทั้งในส่วนของนะคะการหล่อพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันในสวนใบโพใบฉัตรหรือว่าขั้นตอนสุดท้ายนะคะรวมไปถึงนะคะเป็นในส่วนของกริชครุเทพดุลธาตุสี่ด้วยนะคะก็ทั้งหมดเนี่ยเราจะนำปัจจัยทั้งหมดนี้ไปร่วมกันสร้างฐานพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่เองนั้นใครสนใจตอนนี้ยังสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะสองหมายเลขด้านหน้านี้อาจจะต้องรีบสักนิดนึงค่ะเพราะว่ารับจำนวนจำกัดจริง
ครับ รวมถึงกิจด้วยนะฮะกิจครูเนี่ยที่ผมจะมอบนะฮะกับตัวแทนแฟนรายการหลายท่านนะฮะที่สร้างกุศลร่วมกันนะครับก็จำนวนนะประมาณก็สามสิบกว่าท่านนะฮะเรียนให้ทราบแล้วก็โครงการครั้งนี้เอาไปไหนเอาไปสร้างเพื่อฐานพระจริงๆเพราะว่าเราเองยังขาดปัจจัยอยู่จำนวนหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเราคงไม่ไม่ไม่บอกบุญกันแล้วนะครับอาจจะบอกเป็นครั้งเป็นคราวไปแต่สิ่งที่สำคัญก็คือพระบุญแห่งพระพุทธบริหารจอมราชันเนี่ยตอนนี้พระเนี่ยกำลังสำเร็จเสร็จสิ้นตอนนี้ผมก็บุกเบิกตั้งแต่ทำศาลขึ้นมาศาลสูงนี่น้องม้วยสูงนะฮะจากองค์ขึ้นมานะฮะอีกประมาณสี่เมตรรวมทั้งหมดองค์ด้วยก็ประมาณสิบเมตรรวมสิบเอ็ดเมตรแล้วก็ปรับโครงโครงโครงสร้างที่ใหญ่มากเพื่อให้เป็นที่กราบไหว้ของพุทธศาสนิกชนฉะนั้นเวลาผ่านไปเขื่อนลำตะคองก็จะเห็นพระหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยองค์เดียวนะฮะไม่มีแบบซ้ำไม่มีเติมเต็มทำต่อแล้วจบโครงการครั้งนี้ก็มอบให้กับกรมชลประทานไปเลยเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไปกราบไหว้ขอพรเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจผ่านไปโคราชไปภาคอีสานก็จะได้เห็นท่านนะตั้งแต่งานสวยเป็นสิริมงคล
ๆค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ สี่เมตรเนี่ย ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
กราบการกราบแต่ละครั้งของบุคคลที่กราบไหว้สักการะขอพรก็ทำให้ท่านชื่อเสียงราบยศเกิดขึ้นของแต่ละท่านนะชั่วกับเชื่อกันเลยนะฮะเป็นอมหานิสงส์สูงจะได้กำราบปราบหนี้เก่าของเดิมนะที่ทุกข์อยู่ในกายในใจในสภาวะเวรกรรมเก่าใหม่นะที่มีอยู่ที่น้อยลงนะก็จะเบาบางทำให้ดวงตาเห็นธรรมฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
บุญเยอะนะครับเรียนเชิญเชื้อเชิญด้วย
ค่ะแล้วก็กริดครูนี่ต้องบอกเมื่อสักครู่นี้
นะครับ ครับ
พักเบรกอาจารย์ก็บอกว่าน้องๆทีมงานบอกว่านี่มีคนโทรเข้ามาจองแล้วนะ
มีคนโทรเข้ามานะ ใช่มีโทรมา
เดี๋ยวจะเหลือกันไม่มากนะคะเพราะว่ามีจำกัดจริงๆจะไปหาเพิ่มเติมคงไม่มีแล้วเพราะว่า
นะครับ ครับ
อันนี้เป็นกริดครูที่อาจารย์บอกว่าไว้ที่หิ้งครูมาก่อนนี่เลย
คือตั้งแต่ช่วงที่ผมมาอยู่แรกๆเนี่ยผมก็จะได้รับกิจครูมานะครับจากหลักที่จากหลายทางนะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่มาจากนะทางอินโดนีเซียนะแล้วเป็นกริชที่ค่อนข้างมีความเฉพาะนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวนะได้ทำพิธีแล้วท่านจะทราบเลยว่าเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยผมก็นะอีกพิธีหนึ่งก็คือให้พระเดชคุณเจ้านะฮะหลวงพ่อรวยนะฮะอธิษฐานจิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้เข้าทำพิธีในการเสริมธาตุในการนั่งกสิณไฟหลายพิธีแล้วที่ผ่านมาก่อนที่จะมอบให้ท่านในวันที่ห้าธันวาเพื่อรอหลอมพระพุทธหารจอมราชันบุญใหญ่รอท่านอยู่ท่านผู้ชม
ค่ะ นะฉะนั้นก็รีบโทรเข้ามากันได้นะคะ
ครับ
ช้าไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าในส่วนของทั้งพิธีเองก็แต่ละพิธีที่ผ่านมาเนี่ยเข้มขลังมากนะเอาล่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่านะคะคุณ
ครับ
คุณสุนีค่ะ สวดแผ่เมตตาใหญ่ค่ะ จะช่วยให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า แล้วก็บูชาอะไรดีไม่มีโชคลาภเลย
การสวดมนต์นะฮะถ้าทำจิตให้เป็นสมาธิให้เข้าถึงกรรมฐานด้วยยิ่งมีผลดีเข้าสู่เจ้ากรรมนายเวรได้ครับนะสวดก็ได้อธิษฐานจิตแล้วก็ทำสมาธิไปด้วยยิ่งดียิ่งครับจะบูชาเลยดีถ้ามีถ้าไม่มีโชคลาภเลยให้บูชาด้วยการปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานแล้วก็การเจริญสมาธิหนุนธาตุทั้งสี่นะครับมีผลดีอย่างก็ตามอยากให้คุณนะโดยเฉพาะวุฒิกลางคืนนะเรื่องของพระราหูเนี่ยอยากให้ขอพรนะเป็นโชคเป็นลาภนะครับยังไงก็ตามอยากให้มานั่งกสิณไฟเตโชธาตุด้วยนะครับอืม
จ้ะคุณสุนีนะอ่ะ
สุนีนะไรเส้นอ่ะครับ
ส่วนใครอยากจะเป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับพระพุทธชินราชเนื้อผงนะยังเหลืออีกสี่ท่านส่ง
ครับนี่ฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาลุ้นกันได้เอส
ครับ
เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
อ่ามอบพระพุทธเจ้าเลยนะเมื่อเอ่ยถึงเอ่ยพระนามท่านแล้วนะครับ
จ้ะ คุณธนันชัยนะคะที่บ้านเลขบ้านนะ สองเก้าทับหนึ่งแปดห้า เป็นอย่างไรเงินไม่เข้าเลยค่ะลายเซ็นได้แล้ว
ครับ อ่าได้เลยให้บูชาพระสังฆจายนะครับแล้วก็ขอพรเสริมโชคลาภนะครับด้วยการขึ้นใบสีปักจำคู่ดึงเนี่ยให้กับศรีกุรุเทพหรือเทวดาที่คุ้มครองหนึ่งคู่นะฮะวันพฤหัสบดีรวมถึงลายเซ็นได้แล้วไม่ให้แต่เลขมงคลนี้มีเลขเจ็ดนะฮะแล้วก็เลขเก้าครับเจ็ดเก้าเป็นอำนาจทรัพย์เสริมโชครับลาภให้คุณนะครับ
แล้วก็เป็นผู้โชคดีได้รับพระพุทธชินราชด้วยนะเอส
อ่าครับ
เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
แจกต่อเนื่องเลยนะครับนะพุทธราชนะ
คุณกฤษดาอยากเจอครูหัตถาครับเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้น
ครับ ทุกวันนี้ไม่เจอนะที่ชมอยู่นี่ไม่ใช่เลยครับหลากหลายคนอยากเจอแต่ไม่มีโอกาสได้เจอเจอสิครับวันที่ห้าธันวานะฮะเจอก็ไม่เสียสตุ้งตะตำถึงแม้ไม่ใช่ดอกเหมือนดาราแต่ว่าหัวใจผมเต็มร้อยเต็มล้านกับท่านนะฮะมานะฮะมารับลายเซ็นไปก่อนแล้วกฤษดานะฮะตั้งจิตอธิษฐานบุญบารมีแล้วหลังจากนั้นให้นะระลึกถึงพ่อแม่บิดามารดาด้วยเพราะคุณเองเนี่ยอยากให้ชีวิตขึ้นต้องกราบนะกราบที่เท้าพ่อนะฮะดูแลแม่เอามารินะฮะแล้วก็สำรวมจิตสำรวมใจนะสร้างบุญกุศลแล้วจะได้เติมเต็มให้กับตัวเองได้ดีขึ้นกฤษดาลายเซ็นครับ
อยากเจอใช่ จ้ะ นะหลายท่านก็เพิ่งจะติดตามรายการกันบอกว่าอยากเจออาจารย์ทานเหลือเกินนะก็เดี๋ยวมีวิธีการหรือว่ามีงานใหญ่ๆก็มาเจอเจอกันได้
ครับ ใช่ครับมาเจอกัน
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ อาจารย์ผมอยากให้อาจารย์ออกลายเซ็นให้ออกแบบลายเซ็นให้ชื่อคุณบุญยฤทธิ์ค่ะ
ตกใจว่าอาจารย์ออกจากรายการหัตถจิตได้แล้วไปเจอนะครับ
ไม่ได้เลยบอกชอบรายการด้วย
อ๋อ ชอบรายการนะขอบคุณที่ชอบรายการนะฮะอยากให้ออกลายเซ็นให้ชื่อบุญยฤทธิ์กุล
ค่ะ บุญยฤทธิ์
แต่อยู่ใกล้ทะเล
คุณทะเลค่ะ
ครับนะฮะเอามา
คุณบุญยฤทธิ์
ครับยฤทธิ์นะ คุณเจริญจะลืมมานะฮะวันที่ห้าธันวา ท่านที่ไม่เข้าร่วมท่านที่ไม่ได้นะฮะไม่มีสตุ้งสตังก็มาได้นะคือก็บอกว่า
อืม
มาหล่อหลอมก็หล่อหลอมไปแต่จะพิธีเสริมให้ก็คือเสริมเก้าเก้าเก้าหมงคลด้วยการอธิษฐานครูกิจเนี่ยนะครับแล้วท่านใดที่มีโอกาสได้นะไหว้สีครูเทพเทวาก็จะได้นะแก้วบงคามไปด้วยนะฮะนะฮะ
ค่ะ อา ค่ะ
แก้วบงคามแล้วก็ สายมงคลนะครับสายมงคลครูเนี่ยซึ่งซึ่งท่านจะได้รับไปด้วยนะครับ
ค่ะ เอส เอ็มเอสต่อมาค่ะ
ครับ
คุณวันทิพย์นะ มีกรรมอะไรถึงมีปัญหาเรื่องบ้าน
ครับ
ทั้งบ้านซื้อบ้านเก่าบ้านเช่า
เครียดเลยนะ
ทุกบ้านเลย
วันนี้มีปัญหาเรื่องพระแม่ธรณีเรานะอาจจะกราบไหว้ขอพรแล้วก็ไม่ได้บอกกล่าวพระภูมิอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเจ้าที่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวฉะนั้นแล้วขอเข้ามาซึ่งพระภูมิมิเทวานิดหนึ่งด้วยนะสับปะรดแก้วมังกรนะฮะแล้วก็ฟักเขียวนะครับสามอย่างนี้เป็นของไหว้บูชาได้นะครับแล้วก็จะทุเลาสภาวะตรงนั้นเกิดขึ้นและรวมถึงให้คุณเนี่ย พยายามนะฮะทำบุญกับธรณีสงฆ์ยิ่งดีครับนะครับ
ลายเซ็นแล้วก็ไม่ให้แล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะ
ครับผมครับ
ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ แล้วก็รวมไปถึงเราจะมาฟังเรื่องราวของตำราความเชื่อโบราณกันการมีรกแมวไว้บูชาเป็นอย่างไรนะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ใช่ครับ